สวัสดีค่ะ กับผลิตภัณฑ์สุดฮิตของบริษัท QU นะคะ ตัวนี้เป็น item ที่สุดฮิตจริงๆนะคะ คือเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพในรูปแบบกาแฟนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ก็คือตัวถั่งเช่า เห็ดหลินจือ โสมนะคะ 3 ตัวนี้ก็เป็นราชาสมุนไพรแล้วนะคะ ที่ช่วยในเรื่องบำรุงสุขภาพโดยมวลรวมเลยนะคะ กับนะคะคนที่กลัวในเรื่องของน้ำตาลในเลือดจะสูงเกินไปไหมนะคะ เราจะมีตัวซูคราโรสนะคะ ที่เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องให้ความหวานให้กับร่างกายนะคะ โดยที่ไม่ให้พลังงานนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเป็นโปรตีนนะคะ หรือเป็นครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยในเรื่องของไขมันทรานเลยนะคะ ก็จะทำให้คุณไม่อ้วนด้วยนะคะ สารประกอบสำคัญที่อยู่ในเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพในรูปแบบกาแฟนี้มีเยอะนะคะถึง 25 ตัวนะคะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพนะคะ แนะนำค่ะ กาแฟลูซิก้าค่ะ